โอเค เช็คอุปกรณ์ก่อนส่งลูกค้านะครับ แมกกาซีน 2 ชิ้น เพจวางกล้องเล็งนะครับ เพจวาง dot และก็ปืน โอเค มีคู่มือนะครับ กับชิ้นส่วน part number นะครับ ตัวถอดบูชนะครับ พลาสติก กระสุนนะครับ หกเหลี่ยม แล้วก็ปืนในซองเลย ส้นแม็กอลูมิเนียมนะครับ เดี๋ยวจะลองใส่แก๊ส test ให้นะครับ ไปลองยิง test ดูนะครับ ลอง test นะครับ โอเค ลูกหมดนะครับ แต่ว่าจะให้ค้างสไลด์เมื่อกี้ก็ต้องปล่อยนิดนึงนะครับ เมื่อกี้ผมกดคันค้างสไลด์ไว้มันก็เลยไม่ดีดนะครับ โอเค